เปิดภาพแนวปะการังหมู่เกาะสุรินทร์เสียหายแตกหักยับเยินหลังเรือสินค้าเมียนมาเกยตื้นมาแล้ว สี่ วันเบื้องต้นประเมินพื้นที่ได้รับความเสียหายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร วันที่ สี่ มิถุนายน หกสิบแปด มีรายงานว่านายเกรียงไกร เพาะเจริญหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ได้รายงานมายังนายเทิดไทยขวัญทองผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นายจรัญด้วงแป้นผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า ไปตามลำดับจนถึงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหลังจากมีการส่งนักประดาน้ำสำรวจความเสียหายจากการที่เรือขนส่งสินค้าสัญชาติพม่าชื่อเรือ เอมิเวอาลิน มาเกยตื้นอยู่บนแนวปะการังบริเวณอ่าวจาก และสร้างความเสียหายแก่ปะการังในบริเวณนี้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าระยะทางตั้งแต่ต้นทางมีการชนแนวปะการังจากจุดแรกไปจนถึงจุดที่เรือเกยตื้นระยะทางรวมประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตร ซึ่งในระยะดังกล่าวแนวปะการังไม่ได้รับความเสียหายทั้งหมดมีเพียงแต่ปะการังที่ตั้งอยู่หรือรวมกลุ่มกันเป็นลักษณะก้อนสูงที่ไม่พ้นท้องเรือ ได้รับความเสียหายถูกเรือลำดังกล่าวชนได้รับความเสียหายปะการังแตกหัก โดยจุดที่ปะการังได้รับความเสียหายมากที่สุดคือช่วงระยะที่ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เมตร เนื่องจากเป็นจุดที่เรือเกยตื้นและติดอยู่บนแนวปะการังทำให้ปะการังที่อยู่ใต้ท้องเรือได้รับความเสียหายแตกหัก และถูกเรือทับอยู่เกือบทั้งหมด ซึ่งเบื้องต้นจากการประเมินพื้นที่ปะการังที่ได้รับความเสียหายคิดเป็นพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร หลังจากมีการจำแนกพบว่ามีกลุ่มปะการังสีน้ำเงินเป็นชนิดปะการังที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปะการังทั้งหมดที่ถูกเรือชนปะการังเขากวางได้รับความเสียหายประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปะการังทั้งหมดที่ถูกเรือชนปะการังโขดได้รับความเสียหายประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปะการังทั้งหมดที่ถูกเรือชนปะการังสมองร่องสั้นได้รับความเสียหายค่อนข้างน้อยเกิดการแตกหักไป สี่ โคโลนีปะการังดอกกระหล่ำได้รับความเสียหายค่อนข้างน้อยเกิดการแตกหักไป สาม โคโลนีปะการังดาวเหลี่ยมได้รับความเสียหายน้อยมากเกิดการแตกหักไป หนึ่ง โคโลนี นอกจากแนวปะการังที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์เรือขนส่งสินค้าสัญชาติพม่าชื่อเรือ เอ็ม อี เอ อาร์ แอล เอ็น เอ็น ชนแนวปะการังจนเกยตื้นมีข้อกังวลเรื่องขยะทะเลเนื่องจากเรือดังกล่าวเป็นเรือขนส่งสินค้า จึงมีขยะจำพวกกระดาษสลังเศษผ้ายางรถบรรทุกสายยาง และขยะอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งที่ติดอยู่บนแนวปะการัง โดยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์เร่งระดมทุกภาคส่วนเข้าร่วมแก้ปัญหา จึงจัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมหารือแนวทางการจัดการกรณีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการดำน้ำอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ดำเนินการสำรวจสภาพเรือทั้งภายนอกและภายในตัวเรืออย่างละเอียดพร้อมทั้งสำรวจตำแหน่งถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเรือเพื่อปิดวาล์วท่อรับ และท่อส่งน้ำมันภายในตัวเรือป้องกันการรั่วไหลของน้ำมันเชื้อเพลิงประสานขอสนับสนุนทุ่นกักน้ำมัน เพื่อควบคุมปริมาณน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำไม่ให้แยกออกจากกัน และไม่ไหลไปตามกระแสน้ำหากเกิดการรั่วไหลของน้ำมันเชื้อเพลิง โดยขอรับการสนับสนุนจากสำนักงานเจ้าจังหวัดภูเก็ต สรชลภาคสาม ภาคีเครือข่ายภาคเอกชนประสานขอสนับสนุนยานพาหนะ และอุปกรณ์สำหรับการปฏิบัติภารกิจในกรณีฉุกเฉินหากเกิดการรั่วไหลของน้ำมันเชื้อเพลิงในปริมาณมาก โดยขอรับการสนับสนุนเรือหลวงปัญญี พร้อมเครื่องมืออุปกรณ์จากศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ทางทะเลภาคสามและดำเนินการตามฐานความผิดที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ร้องทุกข์กล่าวโทษ และสืบสวนสอบสวนผู้ต้องหาอย่างเข้มข้น เพื่อหาพยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับเรือ และการเข้าออกประเทศเป็นไปอย่างถูกต้อง หรือไม่หากพบฐานความผิดเพิ่มจะประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร้องทุกข์กล่าวโทษต่อไป